สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันบ้าง ล่าสุดนะครับก็เริ่มมีการรบที่ดุเดือดเกิดขึ้นอีก ระหว่างกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA กับทหารพม่า ในเมืองเกาะกะเร็ก ซึ่งมีกองทัพพม่าประจำการอยู่ ระบุมีทหารพม่าบางส่วนเข้ามอบตัว เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าว เค ไอ ซี ของกะเหรี่ยงรายงานว่า เมื่อเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา ได้มีการสู้รบที่ดุเดือดเกิดขึ้นระหว่างกองกำลังร่วมกองทัพปลดแอกแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กับทหารพม่าในค่ายที่เมืองเกาะกะเร็กรัฐกะเหรี่ยง และระบุว่าระหว่างการสู้รบก็มีทหารพม่าเข้ามอบตัวด้วย นอกจากนี้ทางหลวงสายเอเชียที่เชื่อมไปยังเมืองเมวดีก็ถูกปิด ทำให้รถบรรทุกสินค้าหลายสิบคันสัญจรไม่ได้ ด้านชาวเมืองเกาะกะเร็กรัฐกะเหรี่ยงกล่าวว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดตอนกลางคืนทำให้โดนพลเรือนเสียชีวิตด้วย โดยเริ่มยิงกันตั้งแต่ตีสี่จนเมืองลุกเป็นไฟ และได้ยินมาว่ามีทหารพม่ายอมจำนนระหว่างการสู้รบ ในขณะที่การสู้รบดำเนินต่อไป รถยนต์ก็สัญจรไม่ได้ เพราะถนนถูกปิด นอกจากนี้ค่ายทหารพม่าหลายแห่งบนถนนเอเชีย ก็ยังถูกกองกำลังกะเหรี่ยงยึดอีกด้วย ครับสถานการณ์การสู้รบในพม่าในตอนนี้ นอกจากจะมีการรบที่ดุเดือด ระหว่างกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ในรัฐฉานเหนือกับทหารพม่าแล้ว การสู้รบที่รุนแรงด้านรัฐกะเหรี่ยงซึ่งอยู่ติดชายแดนไทยก็กำลังปะทุขึ้นอีก ดังนั้นก็ต้องเตรียมรับมือกันดีๆ ทั้งผู้อพยพและอาวุธ หรือเครื่องบินรบที่อาจจะหลุดลอดเข้ามาในเขตไทยได้ครับ